บทที่หกสิบสาม การต่อรอง พวกเกี้ยมตังเล้งจือกับแชแชเมื่อติดตามเข้าไปถึงในป่าไผ่สีม่วงลีซิวห่อมาไปสู่ทิศตะวันตกแล้ว ทั้งปวงก็ไม่ได้พบกับเอื้องกิมหูยินเพราะเอื้องกิมหูยินหลอกเรนไปที่กระท่อมร้อยสมุนไพรก่อนแล้วเมียซกจื้อมีวัยไม่สูงอย่างน้อยดูไปต้องไม่สูงวัยนักเสื้อขาวเช่นนักศึกษาสีเขียว ไหลกว้างเอวคอดคิ้วเรียวทั้งสองยาวจรดหางตา สีหน้าแดงเปล่งปลั่งดังตะรุณีหนึ่งเดียวที่ไม่สมส่วนสัตว์คือศีรษะใหญ่โตเกินไปมันสามารถแข่งแย่งชิงดีกับกงซุนเก่งที่ได้รับการยกย่องเป็นแพทย์เทพยดาแห่งยุคอาจบางทีจะเกี่ยวข้องกับศีรษะที่โตผิดธรรมดาของมันก็ได้ กล่าวขานกันว่าคนมีสมองใหญ่มักจะชาญฉลาดเป็นพิเศษไฟที่ลุกไหม้กระท่อมร้อยสมุนไพรกำลังเหือโหมรุนแรงแต่สีหน้าท่าทีของเนียซกจื้อปลอดโปร่งเยือกเย็นอย่างยิ่งนั่งบนเก้าอี้ตัวใหญ่แย้มยิ้มมองเปลวไฟที่กำลังลุกโชติช่วงตอนน้ำเก่งปุกกี้เร่งรุดมาถึงเพลิงไหม้เกินกระท่อมร้อยสมุนไพรแปดเก้าส่วนในสิบแล้วนี่คือผลงานที่ตระกูลน้ำเก่งอาศัยเป็นกำลังต่อต้านกับเทพกระบี่ทักษิณและก็เป็นศูนย์รวมความมานะพยายามในชั่วชีวิตของเนียซกจื้อด้วยแต่ความสำเร็จทั้งมวลกำลังถูกพระเพลิงกลืนกินไปเนียซกจื้อถึงกับยังแย้มยิ้มออกได้ในใจน้ำเก่งปุกยีก็มีเพลิงโทสะลุกหือโหมเหลือบตาเย็นชามองเนียซกจื้อแวบหนึ่งถามท่านคล้ายดังปิติอย่างยิ่ง เนียซกจื้อหันมองน้ำเก่งปุกยี่แวบหนึ่งแย้มยิ้มด้วยใบหน้าเบิกบานแจ่มใสกว่าเดิมตอบมีเรื่องที่ควรฆ่าให้คนปิติยินดีเรายังไม่ปิติยินดีหรือ ผู้ยงตายแล้วเนียซกจื้อตะลึงลานไปวูบจึงโพล่งถามตายอย่างไรถูกคนฆ่าและยังตัดศีรษะนางไปผู้ใดสามารถฆ่านาง ในแผ่นดินยุคนี้ผู้สามารถฆ่านางมีไม่มากจริงๆเนียซุกจื้อแค่นเสียงเย็นชามิใช่ไม่มากแต่ไม่มีคนสามารถฆ่านางได้เลยแห่หัวเสียงคงไม่สามารถลีหม้อหุ่นฟื้นคืนชีวิตมาก็ไม่สามารถแต่นางตายไปแล้วจริงๆและก็สูญเสียศีรษะด้วยหรือใช่นางตายสยดสยองน่าอนาถจริงและก็นำพาความหวังของพวกเราไปกว่าครึ่ง โชคดีที่เรายังวางเพลิงเผากระท่อมร้อยสมุนไพรได้ทันเวลาโทสะของน้ำเก่งปุกยี่ระดังขึ้นจนสองตาแทบจะถลนออกนอกเบาคำรามเบาๆท่านวางเพลิงเผาความหวังที่ยังเหลืออยู่น้อยนิดของพวกเราไปอย่าลืมว่านี่เป็นผลงานในชั่วชีวิตของท่านด้วยก็รอยยิ้มบนใบหน้าเนียซกจื้อคลายไปทรงกายขึ้นจะช้ากล่าวชีวิตคนเราถึงกับมีเรื่องผิดคาดหมายมากหลายปานนี้ที่ผิดคาดหมายที่สุดคือท่านถึงกับวางเพลิงเผาผลงานของตัวท่านเองกับความหวังใหญ่สุดท้ายของตระกูลน้ำเก่งเรามิได้การตายของน้ำเก่งผู้ยงเป็นที่ผิดคาดหมายเนื่องเพราะเราทราบในแผ่นดินยุคนี้สมควรไม่มีผู้ทรงพลังที่เหนือกว่านางแล้วแต่นางถึงกับถูกฆ่าตายไปได้เสียดายนางเสียศีรษะหากนางตายไปจริงแม้นับว่าศีรษะยังอยู่บนซาก หรือท่านสามารถชุบชีวิตนางฟื้นขึ้นมาไม่สามารถวิชาการแพทย์ของเราแม้ยอดเยี่ยมยิ่งแต่ก็ไม่สามารถชุบชีวิตคนที่ตายไปจริงๆให้ฟื้นขึ้นมาแต่อย่างน้อยพอจะตรวจออกว่านางตายอย่างไรนำเก่งปุกกี้งุนงงวูบจึงโพล่งขึ้นลอบประทุษเป็นการลอบประทุษที่ต้องปลิดชีวิตได้อย่างแน่นอนเนื่องเพราะไม่มีผู้ใดสามารถอาศัยวิทยายุทธฆ่าผู้ยงได้หลักฐานการถูกโลภประทุษของผู้ยงเหลืออยู่ที่ศีรษะนางหรือไรดังนั้นคนที่ฆ่านางต้องพาศีรษะนางไปด้วยนำเกงปุกยี่ระบายลมจากปากยาวๆกล่าวเสียดายเราไปช้าเพียงก้าวเดียวไม่เห็นสาเหตุการตายของผู้ยงแต่ทว่าตอนเราไปถึงที่นั้นยังไม่นับว่าสายเกินไปเนียซกเจอหัวเราะถามท่านคล้ายดังเข้าใจเราผิดอยู่บ้างเป็นการเข้าใจผิดลึกซึ้งยิ่งดังนั้นเราจำต้องฆ่าท่านท่านคล้ายดังลืมว่าพวกเราเป็นสหายรักกันอย่างยิ่งหรือหากท่านยังมีความคิดพวกเราเป็นสหายรักกันท่านก็ไม่บังควรเผากระท่อมร้อยสมุนไพรซึ่งเป็นความหวังเพียงใหญ่สุดท้ายของพวกเราเนียซกจื้อถอนใจกล่าวดูท่าจะคบให้ได้มิตรสหายที่แท้จริงสักคนเป็นเรื่องยุ่งยากเหลือประมาณจะเข้าใจสหายสักคนยิ่งยุ่งยากกว่าน้ำเก่งปุกยี่คุกคามเข้าหาเนียซกจื้ออย่างเชื่องช้าดวงตามหิดแวววาวฟื้นโฮโร่แค่นเสียงเราทราบพลังฝีมือท่านมีใครดีนักมีชัยไปก็ไรเกียรติแต่ทว่าเรานึกไม่ออกถึงเหตุผลใดที่จะไว้ชีวิตท่านอีกนี้ซกจื้อกล่าวว่าสิบกว่าปีที่ผ่านเราอยู่ในระหว่างศึกษาค้นคว้าเรื่องสมุนไพรใบยาไม่มีเวลาใช้ฝึกวิทยาอยู่นำเก่งปุกกี้ยกมือขวาขึ้นกล่าวช้าๆลองรับฝ่ามือนี้ของเราดูหากท่านโชคดีพลันมีเสียงเย็นชาของสตรีดังขึ้นไม่อาจฆ่ามัน พร้อมกับเสียงประกายสีทองสายหนึ่งพุ่งวาบเข้ามาตกลงที่ข้างกายเนียซกจื้ออึ้งกิมฮูหยินนำเกงปุกกี้พร่งโดยสีหน้ากระด้างเย็นชากว่าเดิมแล้วกล่าวเนียซกจื้อท่านมีการติดต่อกับแห่โหเสี่ยงคงอยู่ก่อนแล้วจริงๆเนียซกจื้อฝืนยิ้มตอบเราคล้ายดังยิ่งยากจะอธิบายได้ชัดเจนแล้วนำเกงปุกยี่สันศีรษะสวนคำเราครุ่นคิดไม่เข้าใจเลยเรามีที่ใดเลวร้ายต่อท่านเนียซกจื้อถอนใจกล่าวจวบจนบัดนี้เรายังเป็นสหายที่ดีที่สุดของท่าน หากท่านยังสามารถใช้สมองได้บ้างพวกเรายังมีโอกาสได้ล้างแค้นแทนผู้ยงนำเก๋งปุกกี้งุนงงไปพรุ่งสวนคำท่านฉลาดปราดเปรื่องเกินไปเราครุ่นคิดไม่เข้าใจความหมายของท่านเลยเอิงกิมฮูหยินแค่นเสียงเย็นชาความหมายของมันกระจ่างอย่างยิ่งนึกไม่ถึงคนเช่นดังจีเต็กฮงท่านถึงกับไม่เข้าใจได้หรือนำเกงปุกยี่แค่นเสียงเย็นชาหรือท่านเข้าใจหรือ เราไม่ต้องการเปลืองคารมกับคนที่โง่เง่าเกินไปเนียซกจื้อท่านบอกเองเถิดพวกเราใช้วิธีใดจึงสามารถแลกเปลี่ยนยาเสี่ยงสุนใจเจ้าได้นำเกงปุกกี้มีประสบการณ์โชคโชนชำนาญครำโลกจนพอจะเป็นปีศาจได้แล้วเพียงแต่ว่าประสบภัยที่ซ้ำๆซ้อนๆกระทบกระเทือนใจจนความคิดไม่ปราดเปรียวช่วงเวลานั้นถึงกับไม่มีปัญญาเข้าใจความรู้สึกของเนียซกจื้อได้เนียซกจื้อหัวเราะกล่าวเราทราบพลังฝีมือของเราไม่พอจะรักษาความปลอดภัยของตัวเองหลายปีนี้ที่เราสามารถมีชีวิตอยู่ล้วนอาศัยการปกปักรักษาของตระกูลน้ำเก่งอึงกิมฮูหยินสอดคำเสียดายที่ตอนนี้พวกมันไม่มีความสามารถปกปักพิทักษ์ท่านอีกแล้วเนียซกจื้อกล่าวว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปและเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวงจนผิดคาดหมายเกินไปนำเก่งผู้ยงยังมีพลังฝีมือกล้าแข็งที่สุดในยุคนี้ถึงกับถูกคนฆ่าตายได้วิธีฆ่าคนมีมากอย่างยิ่งพลังฝีมือเป็นเพียงหนึ่งในจำนวนเท่านั้นเนียซกจื้อหัวเราะกล่าวหากเราสามารถใช้เวลาที่ครุ่นคิดค้นคว้าสมุนไพรไปสนใจที่ตัวน้ำเก่งผู้ยงบ้างอาจบางทีนางไม่ถึงกับถูกคนโลภประทุษร้ายได้ในที่สุดน้ำเก่งปุกกี้เข้าใจมาได้แล้วระบายลมจากปากเบาๆกล่าวเนียซกจื้อท่านเป็นสหายสนิทที่สุดของเราและก็เป็นสหายรักที่สุดของตระกูลน้ำเก่งผู้ยงแม้ตายไปแล้วแต่เรายังไม่ได้ตายเราจะใช้กำลังทั้งมวลเท่าที่เรามีปกปักรักษาความปลอดภัยของท่านเนียซกจื้อ ฝืนยิ้มกล่าวเสียดายที่พวกเรายังช้าไปก้าวหนึ่งหากผู้ยงยังไม่ตายท่านพยายามสุดความสามารถแล้วที่ผิดคือเรากับน้ำเก่งปุกลักหวังว่าพวกเราสามารถก่อกลุ่มโอกาสได้ใช้ที่เหลือเพียงน้อยนิดนี้ไว้เงยหน้ามองอึ้งกิมหูยินแล้วกล่าวต่อเพลิงที่เผาผลาญกระท่อมรอยสมุนไพรเผาทำลายตำรับลับที่ปรุงยาเสี่ยงจุนใจเจ้าแล้วและยาเท่าที่มีหมดสิ้นแล้วแต่ผู้สามารถปรุงยาเสี่ยงซุนใจเจ้าอีกยังคงไม่ได้ตายอึ้งกิมหูยินแค่นเสียงเย็นชาเสียดายที่พวกเราไม่อาจทนรอให้ท่านไปหาสมุนไพรใบยาเหล่านั้นมาปรุงเสี่ยงฉุนใจเจ้าตังอีกเนียซุกจื้อหัวเราะกล่าวไม่ต้องปรุงอีกเรามีจำนวนมากเพียงพอโอ้ท่านมีมากน้อยเท่าใดเราปรุงขึ้นสองเตาแต่ละเตามีเพียงสิบแปดเม็ดหมายความว่าท่านมีอยู่สามสิบหกเม็ดแล้วหรือใช่สามารถขจัดพิษให้แก่สตรีที่ถูกประทุษถึงสามสิบหกนางรักษาความงามดังเดิมของนางไว้แต่ทว่าตอนนี้เราทราบเพียงคนเดียวยาเหล่านั้นซุกซ่อนอยู่ในสถานที่ใดความหมายของท่านคือหวังให้เราคุ้มครองความปลอดภัยของท่านไว้ให้ท่านไม่ประสบเพศภัยใดๆหรือหากเราเคราะห์ร้ายตายไปยาศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามสิบหกเม็ดนั้นต้องดับสูญไปพร้อมกับชีวิตเราหมายความว่าที่ซ่อนยาของท่านเร้นลับอย่างยิ่งไม่มีผู้คนสามารถหามันพบหรือเป็นความจริง กับสถานที่ซ่อนยานี้เรามีความมั่นใจเต็มที่เอื้องกิมหูเย็นเฟือนโฮร่อถามเราในเลยเชื่อถือท่านได้ท่านจะต้องเชื่อถือให้ได้เนื่องเพราะเราจะให้การยืนยันแก่ท่านทันทียืนยันเยี่ยงไร ยืนยันสรรพคุณของยาเม็ดเชี่ยงชุนใจเจ้าและก็ยืนยันเราซ่อนยาเม็ดนี้ไว้แล้วเอื้องกิมหูยินลังเลชั่ววูบจึงถามท่านจะให้ยาเชี่ยงชุนแก่เราเม็ดหนึ่งหรือไม่ใช่เม็ดหนึ่งครึ่งเม็ดอ๋อเนียซกจื้อกล่าวสรรพคุณของยาครึ่งเม็ดเพียงมีประสิทธิภาพยืนได้สิบวันภายในสิบวันนี้ท่านไม่ต้องกินยาที่มีพิษเจือปนของกงซุนเก่งอีกยังคงสามารถรักษารูปโฉมที่สักรานของท่านไว้ได้สิบวันให้หลังเรายาเสี่ยงชุนครึ่งเม็ดไม่ใช่เป็นสรรพคุณครึ่งหนึ่งมันสามารถทำลายพิษของกงซุนเก่งไปแต่ไม่สามารถช่วยให้ผู้กินยารักษาเขาดั้งเดิมไว้สิบวันให้หลังท่านจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเป็นแก่ชราหรือเนียซกจื้อกล่าวว่ามีสภาพเช่นเดียวกับที่พวกท่านตายไปแล้วสรรพคุณของยาสูญสลายหมดสิ้นนั่นเองนับเป็นผลที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งดังนั้นพวกท่านจำเป็นต้องมีการเลือกเฟ้นเนียซกจื้อพวกเราผ่านเวลามาหลายสิบปีแล้วหากพวกเราไม่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ตอนนี้เราคาดคิดพวกเรายังคงเป็นเช่นตอนนี้อยู่เนียซกจื้อแค่นเสียงเย็นชา หากผู้คนใดนิยมชมชอบมีชีวิตอยู่ในความหวาดกลัวและเศร้าเสียใจ พวกเราคล้ายไม่ต้องถกเถียงต่อไปแล้ว พลันมีเงาสีดำสายหนึ่งวูบมาปรากฏขึ้นที่ข้างกายของอึ้งกิมฮูยิน จบบทที่หกสิบสาม